ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาขายเหรียญ Ripple ให้ดูนะครับผม เมื่อวานผม ซื้อตอน 6.3 นะครับผม 6.3 บาท ด้วยราคาเนี่ย ซื้อไป 21,000 บาทนะครับผม ได้มา 3,337 นะครับผม Ripple วันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณ 7 บาท นะครับผม 7.5 วันนี้ก็ ผมก็จะมาขายให้ดูนะครับผม ถ้าขายตอนนี้ก็ นี่ฮะ ได้ประมาณ 23,700 จากต้นทุนของผมเนี่ย 21,000 นะครับผม แต่ถ้าผมมีรีบหน่อยผมก็ตั้งขายได้ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะ ตั้งขายที่ 7.40 นะครับผม อันนี้ก็ดูเว็บข้างนอกประกอบด้วยนะครับผม ว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นหรือลง เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บนี้ เอาไว้ให้อยู่ใต้คลิปนะครับผม ตั้งแล้วก็รอไปครับ เมื่อวานน่ะ นี่ครับเมื่อวานที่ผมซื้อ ช่วง ดึกๆนะครับผม ประมาณ 3 ทุ่ม ที่ 6.3 บาท นะครับผม ตอนนี้ก็ตั้งขายไว้ เดี๋ยวรอ คนมาซื้อนะครับ นี่ครับถ้าขายเลย ประมาณ 3,000 3,037 นะครับผม ได้ประ มาณเท่านี้ เดี๋ยวผมขายเลยแล้วกันนะครับผม ที่ 7.17 นะครับผม ได้ประมาณ 3,800 บาท ก็ขายหมดแล้วนะครับ ก็เป็น23,800 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมก็ จะมากรอก ใน Excel ที่ผมตั้งไว้นะครับผม วันนี้วันที่ 13ขายไปจำนวนเท่านี้นะครับผม ราคาที่ขายก็ 7.1 7.15 นะครับผม ขายไป 7.15 กรอกผิดนะครับผม ได้กำไรมา 2,800 นะครับผม <coughs> ช่วงนี้มันราคามันผันผวนนะครับผม ใครมีทุนก็เล่นระยะสั้นพอได้อยู่นะครับผม ETH เมื่อวาน ETH เมื่อวานนี่ ตกมาสุดก็ 6,400 นะครับผม วันนี้ขึ้นไป 7,600 นะฮะ ขึ้นมา 1,000 อันนี้ผมก็ทำกำไรไป เท่านี้นะฮะประมาณ 2,800 บาท ครับผมก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีสมัครไว้ให้นะครับผม ก็จะมี คลิปที่โอนเงินวิธีโอนเงินเข้าธนาคารไทยของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ